เริ่มจับเวลาการแข่งขันค่ะ ทีมมินิแมคคา BFK ค่ะ ตอนนี้ประจำอยู่ที่สนามสีน้ำเงินนะคะ จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือค่ะ และอีกหนึ่งทีมนะคะ ทีมมูสั่งแย้วค่ะ ประจำอยู่ที่สนามสีแดงค่ะ จากสถาบันเทคโนโลยีไทย-ญี่ปุ่นค่ะ การวางขยะของแต่ละทีมนะคะ ก็จะเป็นกลยุทธ์นะคะของคู่แข่งนะคะ ว่าจะวางขยะเรียงไว้ในรูปแบบไหนนะคะ ให้ คู่แข่งเนี่ยเก็บไม่ได้ ตอนนี้สนามของเราเริ่มสะอาดแล้ว เพราะว่ามีหุ่นยนต์เก็บขยะเก็บอยู่ตอนนี้
ค่ะ
เรียบไปเลยนะคะ
ตอนนี้ยังไม่มีฝั่งไหนที่ทำการหยุดหุ่นยนต์นะคะ
เหลือเวลาอีก 10 วินาทีนะคะ
หมดเวลาการแข่งขันค่ะ
มูสังแย้ว 65 แต้มต่อ 39 นะคะ
ได้แต่ยืนมองนะคะ
ปลั๊กไฟแน่นไหมคะ ห้า
5 4
สี่
3
สาม
2
สอง
1
หนึ่งหมดเวลาค่ะ
หมดเวลาค่ะ
หยุดหุ่นได้เลยค่ะ โอเค โอ้ยลุ้นค่ะ
ลุ้นค่ะลุ้น
ขอเวลาสักครู่นะคะเพื่อความแน่นอนนะคะ ในการที่เราจะประกาศออกไปนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งทีมที่ชนะไปนะคะ ได้รับรางวัลชนะเลิศสำหรับปีนี้ของสนาม PLC Competition ค่ะ ได้แก่ทีม
พุทธสั่งเย้วค่ะ
จากสถาบันเทคโนโลยีไทย-ญี่ปุ่นค่ะ